สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ 14:41 น.นะครับ วันศุกร์ที่ 10 เม.ย 2563 ครับ ผมจะพาทุกท่านไป อ่านหนังสือพิมพ์รีวิวหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจหน่อยนะครับ จะได้ มุมของธุรกิจว่า เรา ได้รับผลกระทบอะไรจากโควิด แล้วก็เผื่อจะมีมุมมองใหม่ๆ ทางธุรกิจที่เราจะหาเงิน ในช่วงโควิดนี้ได้นะครับ แม้ว่ามันจะตีตัน เหลือเกินนะครับ หรืออาจจะมีมาตรการใหม่ๆ อะไรจากรัฐบาล ที่ทางประชาชาติธุรกิจได้นำเสนอนะครับ เป็นเล่มล่าสุดครับของวันที่ 9 ถึงวันที่ 12 ครับ ประชาชาติธุรกิจนี้ก็จะอยู่ในเครือของมติชนนะครับ ขอบคุณประชาชาติธุรกิจด้วยนะครับ มาติดตามกันครับ ผมก็ ซื้อประชาชาติธุรกิจจากแอป Ookbee นะครับ เหมาจ่ายอ่านเป็นรายเดือน ไปนะครับ สแกนกันก่อนเลยนะครับ สแกนกันก่อน สแกนกันก่อนครับอ่ะมาดูด้านบนสุดนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยอุ้มหุ้นกู้ 3.6 ล้านล้านครับ ตั้งกองทุน 4 แสนล้าน ต่อลมหายใจธุรกิจครับ ก็วิกฤตโควิดนี่ก็ทุบตลาดหุ้นกู้ 3.6 ล้าน สะเทือนนะครับ นักลงทุนผวา เทขายเงินสดครับ อันนี้ก็เป็นมาตรการ 1.9 ล้านล้านนะครับ มี 3 ก้อนนะครับ พรก.เงินกู้เยียวยาดูแลเศรษฐกิจ 1 ล้านล้านครับ พรก.ให้อำนาจธนาคารแห่งประเทศไทย ซอฟท์โลนดูแล SME 5 แสนล้านครับ แล้วก็ดูแลพรก.ดูแลเสถียรภาพทางการเงิน 4 แสนล้านครับ 3 ก้อนนะครับ เคอร์ฟิวป่วน 5 แสนล้านโปรเจกต์รัฐ รับเหมาร้องยืดสัญญาขอพักหนี้นะครับ แล้วก็ Insight นี่มาดูนะฮะ เฉือนงบประมาณ กู้โควิดอยู่หน้า 3 นะครับ ประยุทธ์ร่วม และประยุทธ์ระยะห่างพระร่วมอนุทิน จุรินแยกตัวจากศูนย์โควิด-19 ครับ หน้า 13 ซิงเกอร์วางหมากรับโควิด หน้า 20 ดิจิตอลแพลตฟอร์มประเทศไทยนะฮะ หน้า 21 no หน้า 28 เป็น The Spoken Art นะครับ AIS ลงทุน 5G ให้ 158 โรงพยาบาลทั่วประเทศดันเทคโนโลยี ช่วยหมอสู้โควิดครับ นี่ฮะ มหาดไทยสแกน กักตุนสินค้างัดกฎหมายบังคับซื้อโทษจำคุกนะฮะครม.สู้โควิดออกพรก. 1.99 ล้านนี่ฮะ อันนี้ก็คือก้อนนี้ แล้วก็ CEO อสังหาริมทรัพย์ ผ่าวิกฤตโควิดครับ นี่ฮะ อสังหาลดสต็อกลด 500,000 ถึงล้าน ชิ่งหนีโควิด สินเชื่อเงินทอนฟื้นชีพนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าในกันครับ หน้า 2 นะครับ ตั้งรับปัญหาสังคมหลังวิกฤตโควิดนะครับ แบงก์รัฐ ธงนำ โควิด-19 เฉือนเนื้ออุ้มลูกหนี้ฝ่าวิกฤตครับ แดงนาน โอ้โห อันนี้ก็ การ์ตูนนะฮะก็บอกว่าติดไฟแดงเนี่ยฮะทุกอย่างเลยเยียวยาเศรษฐกิจร้านค้า กิจการยาวไปเลยครับ ยาวไปไม่รู้กี่เดือนนะฮะ หน้า3ครับเชื่อนงบประมาณ เฉือนงบประมาณ กู้วิกฤตโควิดเบรกสัมมนาไม่ตัดเงินเดือนข้าราชการนะครับสทนช.เตรียมน้ำรับแผน พืชหลัก60ล้านไร่นะครับกนอ.ขึ้น ที่สวนยางพาราขึ้นค่าที่นิคมสวนยางเศรษฐกิจนะครับ นี่ไปหน้าในหน้า4นะก็เป็นเรื่องของอสังหาลดสต็อกนะครับ มีแบบให้อยู่ ผ่อนให้อยู่ฟรี 1-3 ปี นะฮะ ตลาดแมสลด 500,000 ถึงล้านหนึ่ง มีเรื่องกักตุนสินค้าครับ เคอร์ฟิวป่วน5โปรเจกต์กระทบคนไซต์สร้างรถไฟฟ้า สนามบินภูธร เปิดถึง 16.30 นะครับ มียื่นรับเหมา ก็มีสนามบินที่ไม่มีเที่ยวบินเลยนะครับเดือนเมษาแม่ฮ่องสอนน่านเลยนครพนมร้อยเอ็ดหัวหินนราธิวาสบุรีรัมย์ชุมพรแม่สอด ลำปางขอนแก่นครับ โอ้โหตอนนี้เหลือนิดเดียวนะฮะ โอเคอะ ไปดูหน้าในอันนี้หน้า5นะครับทส.อัปเกรดพลาสติกดึงโมเดลพราด้าเพิ่มมูลค่า กุ้งไทยดิ่งเหวเส้นโควิดราคาลดลง50บาทต่อกิโล สหรัฐ EU ชะลอซื้อครับ ด้านล่างก็เป็นโฆษณา ดีแท็กสร้างสังคมปลอดภัยจากค่าย เยาวชนนะครับ นี่ฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ property นะครับอสังหาริมทรัพย์ CEO ฝ่าวิกฤตนะครับ CEO ฝ่าวิกฤต ศุภาลัยยืดดาว 3-6 เดือน Booking ออนไลน์อันนี้ทำอะไร ก็เอามาแพลตฟอร์มมาไว้ บน มีแชทช็อปมี Line OA พวกนี้ครับติดต่อ นี่ทางอนันดานะครับ โอ้ สถาพรก็แจกประกันภัย Perfect นะ Perfect Property ทำ Pop Up Store 20 โครงการนะครับ อันนี้สิงห์เอสเตทอะ ไปดูอันอื่นครับ อันนี้การเมืองครับการเมืองประยุทธ์ระยะห่างพรรคร่วมจุรินทร์อนุทินแยกตัวโควิด-19 นะครับไทม์ไลน์3เดือนแก้โควิดมาตรการบิ๊กตู่ก่อนจบที่เคอร์ฟิว AIS ลงทุน 5G ให้158 โรงพยาบาล ทั่วประเทศนะครับ ธปท.มาดูหน่อยตั้งกองทุน4แสนล้านนะครับ หุ้นกู้ครบดิวปีนี้ 6.25 แสนล้าน เทรนด์ตลาดหุ้นกู้ขาลงนะครับ อันนี้มีครม.สู้โควิดพรก.กู้เงิน1ล้านล้านครับ จ่ายหัวละ 5,000 อีก3เดือน อันนี้รู้สึกจะชะลอลงไปแล้วไฟ5แอมป์ฟรี3เดือนปัดใช้เงินทุนสำรอง ธนาคารประเทศไทยปล่อยกู้ซอฟท์โลนนะครับ หน้าไหนอันนี้หน้า10ครับ เมื่อวิกฤตโควิด-19 หยุดการบริโภคน้ำมันครับเศรษฐกิจจีนเปราะบาง demand ช็อกว่างงานพุ่ง แรงงานในเวเนซุเอลาตกงานไร้บ้านหลังโคลัมเบียล็อกดาวน์ครับ11ครับจัดพอร์ตเศรษฐีหนีโควิดกำเงินสดลดสินทรัพย์เสี่ยงครับคปท.คลอดเกณฑ์คิด เบี้ยประกันลด AV นะฮะ ฝ่าวิกฤต ธุรกิจให้รอดนะครับ อันนี้การเงินครับนี่ กสิกรไทยผัดใบชูสองหญิงแกร่งนำทัพฝ่าวิกฤต อันนี้อดีตรัฐมนตรีท่องเที่ยวครับกอบการนวรางกูลกับคุณกติยาอินทรวิชัยหลังจากคุณ บรรทูลล่ำซำได้ลาออกไปนะครับ 8 โบรกชูหุ้น เด่นรับอานิสงส์บิ๊ก แพ็กเกจอุ้มเศรษฐกิจนะครับ การตลาดครับซิงเกอร์วางหมากรับโควิดจับตาผ่อนหนี้รับพนักงานเพิ่มหมื่นอัตราฟู้ดเดลิเวอรี่สุดฮอตนาทีทองถุงโฟมคืนชีพ อิมิเนนปรับ ลุยออนไลน์ไลฟ์สดเปิดตัวสินค้าสู้ไวรัส นะครับสิงห์ดันไม่ น้ำดื่มไม่ขาดตลาดสั่ง7โรงงานรับผลิตรับ demand ครับ เบอร์กามอสขยายลุยออนไลน์ แบรนด์แข็งออร์แกนิกเจาะกลุ่มวัยรุ่นนะครับ เจลล้างมือ demand ทะลักลงเหล้าปรับลายผลิตออเดอร์พุ่ง อันนี้เป็น Exotic Food ปรับแผนส่งออกสร้างรายได้โต แล้วก็มีอันนี้เจ้าของอันนี้เป็นหนังสือนะฮะหนังสือเมื่อความจนเฆี่ยนตีผม นี่พอผู้ก่อตั้ง โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงครับ หน้า16ครับรับมือปัญหาค่าครองชีพ ชาวบ้านยุควิกฤตเศรษฐกิจยุคโควิดนะครับวิกฤตเศรษฐกิจ 2000 สหรัฐ EU GDP ติดลบนะครับกู้เงินโอนงบ ดูแลเศรษฐกิจพิษโควิดหนักกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งครับอันนี้อาจารย์อนุสรณ์ธรรมใจ เขียนไว้นะครับหนักกว่า ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวดับทุก sector ทยอยปิด ปรับโมเดลครับโอ้โห เรียกว่าดับเครื่องเลยตอนนี้ เพราะว่าเดินทางไม่ได้ครับทุกเส้นทางปิด โอ้โห ไม่รู้จะบอกไงนะครับเหมือนปิดเครื่องอะฮะ รถก็เดินทางไม่ได้ปิดเมืองอีกต่างหากทุกอย่าง shutdown ล็อกดาวน์หมด ท่องเที่ยวไทยติดลมยาวชี้เป็นวิกฤตซ้อนวิกฤตครับ วิกฤตซ้อนวิกฤต เศรษฐกิจภูมิภาคครับประชารัฐตรังหนุนปลูกโกโก้นะครับ แล้วก็อีสานเจอวิกฤต3เด้งพิษเศรษฐกิจภัยแล้งแล้วก็ไวรัส เหมือนกันนะไวรัสโควิดจีนปิด ด่านทางบกน้ำกระทบสินค้าขาขึ้น เรียกว่าพัง เด้งหลายหมื่นล้านเลยเจอโควิดนะฮะ พิษโควิด-19 ฉุดส่งออกด่านเชียงแสนดิ่ง365ล้านครับ ห้างโอเชียนชุมพรทำใจยอด วูบ 90% โอ้โห นี่พี่สมคิด นี่ฮะพี่สมคิด จิรานันทรัตน์นี่ฮะคนที่อยู่เบื้องหลัง ของ เราไม่ทิ้งกันนี่ฮะคนลงทะเบียน26ล้านนี่ฮะคนดูแลเลยครับนี่ เราไม่ทิ้งกันต่อยอดอะไรบ้างเว็บเราไม่ทิ้งกันยังไม่หมดภารกิจเปิดลงทะเบียนไปเรื่อยๆนะครับ ผลักดันแพลตฟอร์มประเทศไทย มีคนกังวลข้อมูลถูกใช้ใครควรจะเป็นเจ้าภาพและความสำคัญกับคุณข้อมูลน้อย อันนี้คำถามนะครับ โมเดลต้นแบบความสำเร็จมีหลายประเทศพัฒนาแล้วทั้งนั้น แต่ประเทศที่นำหน้าในเรื่องนี้ทำมาเป็น10 ปีอย่างเอสโตเนียแต่ประเทศไทยเกิดได้เมื่อไหร่ผมคงตอบไม่ได้นะครับ เสพติด ไม่อยากซื้อโจทย์ใหญ่อุตสาหกรรมมีเดีย พฤติกรรมออนไลน์นี่ป้อมพาวุธเขียนนะครับช่วง โควิด-19 นะครับก็พูดถึง สั่งซื้ออาหารออนไลน์ครับ GrabFood Get Line Man Food Panda นี่ฮะตอนนี้ใครอยู่กับบ้านก็สั่งซื้อทางนี้เลยแต่ว่าต่างจังหวัดผมก็ไม่ทราบเหมือนกันฮะแต่ถ้ากรุงเทพเนี่ยพวกเนี้ย ใช่เลยนะฮะ AI ผสมผสาน Big Data ปฏิรูป สู่คล่องตัวแต่ว่าถ้าพูดถึง Get ออนไลน์ Food Delivery เนี่ยจังหวัดใหญ่ๆก็น่าจะมีหมดแล้วนะครับเนี่ยฮะ อย่างสุรินทร์เนี่ย Food Panda ที่ผมเห็นเนี่ยสุรินทร์ Food Panda นะครับเชียงใหม่ก็น่าจะมี ครบทุกอย่างละทุกจังหวัดนะครับมีเกือบหมดแล้วนะฮะ อาจจะวิ่งในเมืองเป็นส่วนใหญ่นะครับเช็คให้ชัวร์ก่อนโดนล้วงตับ5ขั้นตอนไม่เป็นเหยื่อนะครับ อันนี้เป็นหน้าสังคมนะฮะหน้าสังคม หน้า 23 นะครับ สมาคมผู้ซื้อขายรถยนต์เจ๋งเยียวยาสมาชิก 3,000 งดเก็บค่าบำรุงรายปีครับ Motoring นะฮะ ไวรัสทุบ ยอดขายรถ Q1 สุด 50% ดีลเลอร์อ่วมลูกค้าแห่ทิ้งจองยืดเวลารับรถครับ อันนี้ Range Rover Sport HSE Plus นะครับ เบื้องหลังการทำงานธรรมศาสตร์ครอบคลุมทุกมิตินะครับ นี่ท่านรองศาสตราจารย์เคศินีวิทูลชาตินะครับ อธิการบดีครับ อันนี้โมก้าร้านเล็กแต่ฝันไกลอยากพากาแฟไทยให้คนทั่วโลกรู้จัก ดราม่าหันค่าจ้างราคานักกีฬาต้องรับผลทางการเงินจากโควิด-19 นะครับ หนังกอล์ฟสบายๆอยู่กับบ้านนี่ฮะนี่คุณพิษณุนินกัดเขียน ใครอยากดูเพิ่มเติมก็นู่นเลยครับ ในประชาชาติ เว็บไซต์ประชาชาตินะครับ อันนี้หน้า 27 ครับ จัดระเบียบแรงงานไทยค่าแก้นายหน้าอัพหัวเหยียบแสนนะครับ One Day Forward ทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วย อันนี้ The Spoke Art เสริมแกร่งสื่อสารยุค AI นะครับ อ่ะ หน้าสุดท้ายพอดีเลย FHR Work from Home ยังไงให้งานเดินนะครับ ก็บุคลากรผู้จัดการองค์กร จัดสภาพแวดล้อม จัดตารางนะครับ Communication Prime Time อ่ะ แล้วก็มีซอฟต์แวร์โปรแกรมลงไว้ครับ จริงๆก็ทำงานอยู่กับบ้านนี่ก็สะดวกดีนะครับ ครับทั้งหมดนี้ก็คือ ประชาชาติธุรกิจครับ ก็ขอบคุณประชาชาติธุรกิจนะครับ แฟนรายการทุกท่านสามารถจะแนะนำรายการนะครับ แอดไลน์มาที่ @tri333 นะครับ ใต้ล่างของคลิปนี้นะครับ ท่านใดอยากจะสนับสนุนช่อง ของ YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ สามารถจะช้อปปิ้งสินค้าออนไลน์ได้นะครับ ใน Shopee ซึ่งอยู่ลิงก์ข้างล่างนี้ครับ ซิลส์มาส์กหน้าใยไหมทองคำครับ สับปะรดอบแห้งลำไยอบแห้ง สวนอุ้ยคำนะครับ แล้วก็มีชาเก๊กฮวย มีเซตชุด Stay at Home นะครับ มี 3 อย่าง มีชา เก๊กฮวย มี สับปะรดอบแห้งลำไยอบแห้งครับ ชุดละ 280 บาท แล้วก็มีผ้าพันคอสวยๆ แล้วก็ จะมีสินค้าใส่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ท่านใดที่ไม่มี Shopee นะครับ ก็ช้อปปิ้งใน Line My Shop ได้นะครับ ตามลิงก์ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ก็หวังว่า ของ ประชาชาติธุรกิจจะทำให้ท่านเห็นมุมมอง แล้วก็ความเคลื่อนไหวของธุรกิจของไทยนะครับ ในการที่ ฝ่าวิกฤตโควิดนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ สวัสดีครับ